มีเห็ดหลายพี่น้อง เห็ดดอกไม้ พี่น้องจ้า หมานอีกแล้ว หมานอีกแล้วนะ พี่น้อง ดอกนี่ โอ้ ดอกนี้อีกนี่ เห็ดไข่ เห็ดไข่ เห็ดไข่ก็เห็ดนั่นแหละ เดี๋ยว เดี๋ยวเด้อ เอิ้นหมู่เอิ้นพี่น้อง หาเห็ดก่อน เห็ดไข่กับเห็ดนาเล่ เห็ดนาเล่ เห็ดเนี่ย โอ้ อันนี้บ่แม่นพี่น้อง เอาดอกพี่ เอาดอกพี่ ดอกเห็ดนาเล่อีกแล้ว ดอกเดียว สวนเห็ดนาแลงาม นี่จ้า เห็ดปีกคอไข่ ไข่หยังเนาะนี่ เห็ดละโงกขาวมั้ง โอ้ เหลืองพี่น้อง อ้าย ละโงกเหลือง ละโงกเหลือง พี่น้อง ข้อยเกือบแม่นเหยียบเห็ด เอาเห็ดก่อน หมู่ก็สิไปก่อนพี่น้อง เห็ดนาแลงามงามดอกนะ ดอกหนึ่ง เห็ดนาแลพี่น้อง กำลังงามๆ เลย เป็นหมู่เลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย เป็นหมู่ เป็นหมู่ เป็นหมู่พี่น้อง นี่อันซ้อนดอกนี่ ดอกตุ่มๆ เฒ่าแท้ นี่ไหม ดอกตุ่มๆ เฒ่าแท้มัน อันนี้ไหม อีฮอดเฮียนบ่ล่ะ อีฮอดเฮียนบ่นี่ เฒ่านะ เฒ่านะ จะฮอดบ้านไหม ได้เห็ดกับบ่หิวทันหิวข้าวพี่น้อง ยังไม่หิว ยังไม่หิวนะ พากันเพลิน เอาเห็ดแล้ว บ่มีไผว่าหิวข้าวจักคน พี่น้องเอ๋ย เดี๋ยว เอาวางนี่ก่อน เอาขาออกก่อน เอ้ย อย่าฝ่าวเด้อ อย่าฝ่าว หน้ามีแต่ขี้ดินคักๆ เบิ่งเห็ดพี่น้อง พักกินข้าว โอ้ ได้เห็ดหมานทุกคนเด้อมื้อนี้ โอ้ นี่จังทันจังว่าเก็บเห็ดเด้อมื้อนี้ มื้อนี้เก็บเห็ดของแท้เด้อมื้อนี้ พุ้นน่ะ โอ้ย เต็มตาแล้ว พักกินข้าวนี่ เห็นบ่ พักกินข้าวเต็มตาแล้วเด้อนี่ โอ้ มันก็ได้หน้าเขียวงามจังเลยนี่ อันนี้ก็มีนี่ สาวนางงาม โอ้ ขายาว สาวขายาวเข้าดีตัวนี้ เออ เอาสาวนกยูงขายาว
สาวนกยูงเนี่ยเป็นแนวอื่น
วันนี้ก็สีสวยเนาะ สีสวยมากเลย สีเหลือง ละโงกเหลืองว่า หมานทุกคนพี่น้องมื้อนี้ ละโงก ละโงกก็ได้คือกัน ไอ้ยายทอง หมานหมานทุกคน ข้าว
โอ้ย ไปคอยเฮ็ดทานอยู่แก่ใดล่ะคนนี้
พักกินข้าวเที่ยง มาสวยมื้อนี้ มาสวยจ้ะมื้อ มาสาย ก็เลยกินข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยงมันบ่แม่นอันนี้หรอบ่ บ่แม่นสวยหรอบ่นี่ นี่หยังล่ะ เห็ดถ่านน่ะ
เห็ดถ่านน้อย
โอ้
เห็ดถ่านใหญ่ก็
เห็ดถ่านน้อยมันแซ่บ
แซ่บกว่าถ่านน้อย ดอกลม
ดอกหลุม ย่างมันมาดอกหลุม กินข้าวจ้า กินข้าว เห็ดเผิ้งดำบ่ กินข้าวจ้า กินข้าว กินข้าว กินข้าว
นี่ อันนี้ บ่ได้อยากกันมากัน
ปลาหมึก ปลาหมึก อ่ะ
เดี๋ยวนี้กินเบิดแต่ก่อนนี่
อย่างเดียวนะ
คนเทียนอันนี้จำ
บักถั่วหนูเต็มอยู่ หนูว่าสิเอามา หนูก็ลืม ซื้อหมู่บ้านนี่ไหม ว่าติดตามเป็นวัดกับ
นี่นะบักถั่วเจ้าของ
เออ วัดตาล
บ่ได้กิน บ่ได้หยัง
จนนั่นนั่นเราจนว่าห้างหมดเรา
อีสานมา ข้าวนำกัน แซ่บๆ จ้า กินข้าวเสร็จแล้วก็หาตัวจ้า เอ้ย แต่เห็ดหน้าแหลงงามพี่น้อง หนูนี่ละจ้าติ วันนี้เห็ดออกหลายพี่น้อง แต่ว่ามันเฒ่าแล้ว เริ่มเฒ่าแล้ว คนก็หลายหลายเต็มป่าอยู่ ตอนแรกนึกว่าจะบ่ได้เนาะ เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งอันนี้ เผิ้งน้ำอ้อยบ่ เผิ้งหวานหรือเผิ้งน้ำอ้อย เห็ดแดง เห็ดแดง โอ้ เห็ดแดงมันคืองามสิพี่น้อง เห็ดกอ เห็ดกอ นี่ละ อยากได้ก็อยากได้แบบนี้ละพี่น้อง โอ้ ก็กำลังเห็น กำลังเห็นเห็ด เห็ดกองามหมด อื้อหือ เออ งามงามงาม เห็ดแดง เห็ดแดง เออ ดอกไม้งามๆ พี่น้อง ดอกไม้ป่า อันนี้เป็นดอกอีหยังบุ ดอกอีหยังบุ เคยได้ยินเพิ่นเอิ้นอยู่เด้ แต่ว่าจำบ่ได้ ดอกข่า เอ้ย ดอกอันนั้น ดอกที่เฮามันกินได้ไหม อีหยังเนาะ นั่นน่ะแหละ ยังเต็มป่าอยู่ละ หลายๆ บ่ เออ มันบ่คือจัง บ่คือเห็ดแล้วติล่ะ อ๋อ เห็ดผัวอันบานไหม ตรงเซิงอยู่ มันพากันเอาเห็ดนาแหละ มันก็ดู ป้าด ป้าด อะไรอะ เห็ดได้ยังล่ะเนี่ย
นาแหละ
เออ เห็ดนา เอาพี่น้อง พากันเอาเห็ดนาแหละ หมองจ้าเนี่ย
เอาฝนตก
โอ้ย
ไหลลงมาหา
<laughs>
เห็ดตะเบียบ่ได้มันน่ะ
ป้าด โอ้ย ได้บ่ล่ะป้าน้อยอะ
ได้ ตายังเห็ดนาแหละล้างง่ายกว่าเนาะ หาเบิ่ง
โอ้ย
หัวได้ฝนตกกันน้ำไหลพัดหัวแล้ว
เออ
ล้างได้โพดได้นาแหละล้างง่าย
ได้ยาขัวแท้
เก็บเอา
โอ้ย ได้ยาขัวแท้พี่น้อง โอ้ย ไอ้นั่นแหละยังเต็มป่าอยู่ละ
เออ เอาเลยเป็นได้ยังไง เอาเป็นได้ยังไง กูก็ว่ามันเห็ดเบี้ย
หมอลอกๆ อยู่วะ
เดี๋ยวมา
โอ้ย เต็มตาซ้ำได้หน่อยพุ่น ฮะ พุ่น นะ เดี๋ยวบู๊พี่น้อง ป้าดพี่น้อง แม่นหมดนี่ ป้าดเต็มตา เต็มป่าอีหลีพี่น้องเอ้ย โอ้ย มึงนั่นล่ะ ดอกงามๆ ซะล่ะ ดอกสีงามๆ เนาะ กระตาเขาอยู่ใส่ละบาด เออ มึงนั่นล่ะ เขาหมุนอยู่ โอ้ย ข่อยสิเตะ ข่อยเตะ โอ้ย เอาเกลือลงใส่หลายๆ ด้วยนี่ล้างนี่ ข่อยเหยียบทั้งนั้นไปหน่อยอะ เอาบ่เห็นเห็ดเนาะ <laughs> มันอยู่บางแรงมุนพัก
จาก
กระตาอยู่พุ่น พาจะมาถ่ายเนาะ
เอาย่างกันไปพ้นนั่นหน่อยนี่ เห็ดไข่หกดอก
โอ้ย เห็ดเราน้ำสิมีก็มีคักมีแน่เนาะ มึงไปเอากระตาก่อน ป้าดพี่น้องเลย เห็นปะ บู๊ แต่ละคนบาดนี่ล้นตา
น้ำพัดหัวมันหัวนี่
ไปเหยียบมุนพัก
ที่จริงกับฝนบ่ตกสวยเลย
อู้ สวยคักแล้ว อู้ คืองามจัง เอา เขาละเป็นอยู่จังซี่ซะบ่ โอ้ย หน้าของอุตส่าห์เลี้ยงเห็ดงามๆ มันก็สิมุนแล้วนี่ เห็ดก็ เอาไปหน่อยอะ เอาเลี้ยงเห็ดงามๆ แล้วเห็ดข่อยก็สิเป็นจังได๋ <laughs> มา อันพวกนี้มาทับทีหลังนี่แหม ว่าข่อยรับบ่ได้ <laughs> มันจะหน้าหมองหมดวะเนี่ย โอ้ เป็น เดี๋ยวจะไปเบิ่งตอนล้างแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย งามคัก เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งใหม่เด้อตอนล้างแล้วบาด เจ้าสิหลง บู๊ <laughs> บ่ได้กินมันหล่นลงมา ไอ้มันอันเน่า มีแต่กระแตกิน พี่น้อง อันซ้อนเห็ดเท่านี้ อุ้ย เอานำกันมาได้เต็มตาสุคนบาดนี้ มันค่อยเหยียบเห็ดสิ เขาออกอยู่ป่าจังซี่ เขาก็บ่หมองอยู่ ก็ไคอยู่ <laughs> เมื่อกี้เนี่ย โอ้ สุดยอดความหมองเลย เห็ดไข่หน้าเขียวจ้า หน้าเขียว หน้าเขียว เขาบ่หน่อยเนาะ ดอกใหญ่ หน้าแลนี่แหม งามคักเนาะ อุ้ย ป้า นั่งเพียงเลย
สี่ บ่ได้อีก บ่ได้สี่ ไข่มันเน่า เปียกฝน มันตกจากโพนก็มี
หมอนาหมองคักแต่ละคนน่ะ เพิ่นยังบ่หมองทำเขาเจ้าของอยู่ ของหนูหมองกว่าหมู่ เอาเฮ็ดทานใหญ่ซะบ่นั่น เฮ็ดทานสิ
มีเบิดทานน้อยทานใหญ่
ทานใหญ่เก่าบ่ กำลังมาได้ครึ่งทางหนึ่ง แล้วยังไปหารถอีกยาวไกล